คนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Haunted Castle นะครับ หรืออะไรก็ช่างเถอะนะมันแปลว่าบ้านลุยบ้านผีสิงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ รับรองนะครับ ตายแน่ๆ นี่นะครับก็คือตัวเรานะครับ โอ้เซ็กซี่ โอเคนะครับ เริ่มเล่นกันเลย มันก็บอกว่า go to Switzerland room โอเค เราก็ต้องไปตามมันนะฮะโอเค โอเค โอเค เอ้า เฮ้ย โอ้ ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ โอ้ย เสียวอะ โอเคนะครับ ไปตามมันนะครับ ผมเสียวมากเลยครับเนี่ย โอ้ไปตามมีลูกศรเลือด โอ้ จะเล่นดีไหมวะ ไม่เป็นไร เล่นไปเถอะ ยัง อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอมากเกินไปไป ครั้งแรกเจอ จะเธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอไปไป ฉันไม่ได้บอกเธอว่า ฉันจะคิดถึง เฮ้ยอ๋อ เฮ้ย หลับตาแป๊บ วิ่ง ผมหลับตาครับ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยตกใจเลยนะเว้ย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ลาแบบไว โอ้ย